ครั้งสุดท้ายที่ได้มองท้องฟ้าแบบไม่ต้องคิดอะไร คือเมื่อไหร่แล้วนะ ครั้งสุดท้ายที่เฝ้ามองพระอาทิตย์ตก ครั้งสุดท้ายที่มีความสุขในชีวิต ในทุกๆวัน ครั้งสุดท้ายที่ได้มองฟ้าแบบไม่ต้องคิดอะไร นานแค่ไหนแล้ว จริงๆแล้วการมองฟ้าจากที่บ้านก็ไม่ได้แย่นะ มันอาจจะเป็นความสุขไม่กี่อย่างที่เหลืออยู่ในช่วงเวลาแบบนี้ก็ได้ ท้องฟ้านี่ ไม่เคยเหมือนกันเลยสักวันจริงๆอะ หลายสิ่งเปลี่ยนแปลงไปเสมอทุกวัน ตัวเราเองก็เช่นกัน อยากจะถามว่า ไม่เปลี่ยนไปไม่ได้หรอ ก็คงไม่ได้อยู่ดี ครั้งสุดท้ายที่เฝ้ามองพระอาทิตย์ตกคือเมื่อไหร่กัน เรา ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตตัวเอง ติดอยู่กับความสับสน และเครียดอยู่กับการเติบโต เวลาเดินไปทุกวัน เรากลับลืมไปเลย ว่าเคยมีความสุขกับการเฝ้ามองพระอาทิตย์ตกแค่ไหน เอาแต่คิดว่า ออกไปไหนไม่ได้เลย นั่นแปลว่า เราห้ามมีความสุขด้วยหรือเปล่านะ
It makes me restless, it makes me,
ลองเงยหน้าออกมามองพระอาทิตย์ตกอีกครั้ง ยังสวยเหมือนเดิมเลย เราแค่คิดว่า เดี๋ยวรอไปดูพระอาทิตย์ตกบนยอดเขาก่อน เดี๋ยวรอไปดูพระอาทิตย์ตกริมทะเลดีกว่า คงสวยมากๆ จนลืมไปว่าพระอาทิตย์ตกนะ จะมองที่ไหนก็สวยทั้งนั้น แค่สวยงามกันคนละแบบแค่นั้นเอง ครั้งสุดท้ายที่ได้ชื่นชมแสงแดดในยามเช้าคือเมื่อไหร่นะ โชคดีที่วันนี้มีแสงแดด เราชอบช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์สาดส่อง รู้สึกสดใส มีชีวิตชีวา อบอุ่น รักความอบอุ่น พวกเรารักแสงแดดในตอนเช้า มีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาในช่วงเวลาที่แสงแดดสาดส่องแบบนี้ เราชอบแสงธรรมชาติมากกว่าแสงของหลอดไฟ เพราะมันช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายเสมอ แม้กระทั่งการถ่ายภาพ มันคือสิ่งที่เรารัก และเราจะยิ่งรักมากขึ้นเมื่อได้ถ่ายภาพท่ามกลางแสงแดด วันไหนไร้แสง เราแทบไม่อยากหยิบกล้องออกไปเลย
Questions linger on my ceiling.
ดูเด็กๆเหล่านี้ ก็ชอบแสงแดดเช่นกัน เจ้าเหมียวมักกลิ้งไปกลิ้งมา ทักทายกับแสงแดดเสมอ ชอบใช่ไหมล่ะ เราก็ชอบเหมือนกัน
Your thoughts from ever bleeding.
ขอบคุณดวงอาทิตย์วันนี้
We act like we're fine.
ที่ผ่านม่านเมฆให้พวกเราได้ชื่นชม
We vibe, we joke, we try to deny. I'm not moving on, I carry on, not
ครั้งสุดท้ายที่ได้นอนหลับฝันดี และพักผ่อนอย่างเต็มอิ่มคือเมื่อไหร่นะ วันนี้เราจะมาทำเครื่องรางดักฝันร้ายกัน เรากำลังทำ Dreamcatcher แบบไม่ได้วางแผนอะไรนะ อุปกรณ์ก็อย่างที่เห็น พันเจ้าห่วงกลมๆด้วยผ้าที่ตัดมาจากผ้าม่านอีกที <laughs> เสร็จแล้วก็
I'm not here
เรากะว่าจะติดกาวแหละ แต่กาวมันใช้ไม่ได้แล้วอะ
or a way to hide these doubts.
ก็คงต้องเปลี่ยนไปเย็บแทน
But really all I'm
ชีวิตมักสอนให้เราแก้ปัญหาเสมอ ถ้าแผนแรกใช้ไม่ได้ ก็ลองใช้แผน2 ชีวิตมันสนุกก็ตรงนี้ละมั้ง ต่อไปใช้เชือกเทียนถักเป็นตาข่ายข้างในห่วงกลมๆ เราอยากให้เครื่องดักฝันร้าย เอาเรื่องหนักๆในสมอง ไปกองไว้ที่ก้อนหินตรงกลางนี้ หินนี้เราได้มาจากเชียงใหม่แหละ ใส่หินไปตรงกลางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตกแต่งด้วยขนนกอีกนิดหน่อย ขนนกที่หวังจะช่วยให้หลายๆอย่างมันเบาลงนะ
Carry on, moving on, I carry on,
ครั้งสุดท้ายที่วาดรูปลงบนกระดาษคือเมื่อไหร่ นี่คือเฟรมที่ว่างอยู่ แล้วเราจะมาเติมเต็มความว่างเปล่านี้กัน ด้วยภาพวาดที่เราวาดเอง ทุกๆวันที่เราเอาแต่ทำงาน จนลืมสิ่งที่เราเคยรัก เราเคยชอบการวาดรูปมาก ถึงขั้นรักเลยแหละ จนตัดสินใจเรียนวาดรูปอย่างจริงจัง แต่เอาเข้าจริง พอมาเรียนวาดรูปในมหาลัย มันกลับไม่สนุกเหมือนตอนทำเป็นงานอดิเรกอะความเครียดมันมากกว่า ความกดดันและความคาดหวัง เสี่ยงมากที่เอาสิ่งที่รักมาทำเป็นเรื่องจริงจัง จนวันหนึ่งเราเองก็เกิดคำถามว่า แล้วเราวาดรูปไปเพื่ออะไรหรอ เราวาดรูปเพราะเรามีความสุข หรือแค่วาดไปเพื่อให้เรียนจบเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นเราแทบไม่ได้กลับไปวาดรูปลงกระดาษอีกเลย คุณชอบวาดรูปอะไรมากที่สุด เมื่อก่อนเราชอบวาดดวงตา บางทีก็วาดต้นไม้ รู้สึกผ่อนคลายเสมอ วันนี้เราจะใช้หมึกจีนและพู่กัน ละเลงลงไปบนกระดาษเปล่า วาดรูปแบบไม่ต้องคิดอะไร ไม่กดดันตัวเอง ไม่คาดหวัง ปล่อยหัวใจไปกับปลายพู่กัน ปล่อยสมองให้โล่ง ความสุขที่แท้จริงในการทำสิ่งที่รัก อาจจะมีแค่นี้ก็ได้ แค่ช่วงเวลานี้ ใครจะไปรู้การวาดรูปเยียวยาความรู้สึกเราได้มากเลยแหละ
Memories we can't erase. All the good times and bad times all in the same light. So exposed, weak to the bone, but my heart's in the clouds, my mind fixed on you now.
Floating, drifting, wondering where this life will be. Nothing's wasted when I am waiting for the tide to lift me free.
So I won't back down till I have you here in my arms, arms, arms.
I'm not doubting ただあなたが欲しいだけ。 Melodies みたいね All the good times and bad.
ครั้งสุดท้ายที่คุณให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อนคือเมื่อไหร่ ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจเมื่อไหร่ ร้านต้นไม้จะเยียวยาเราได้เสมอ เรามักแวะมาเติมพลังด้วยต้นไม้ที่นี่ นี่พลูด่าง ไม้ด่างที่คลาสสิกที่สุด ต้นนี้ไม่รู้จักแต่น่ารักดี ต้นนี้ก็ไม่รู้จัก แต่น่าจะเป็นว่านอะไรสักอย่างแหละ นี่คือเบอร์กิน ราคาก็แอบแรงอยู่
Pride blocked the eyes of the young jury boy,
ส่วนนี่ซานาดูรูปรักเราชอบ shape ของใบเขามาก
like blindly
มีเสน่ห์สุดๆต้นนี้คือเจ้านกน้อยอะไรสักอย่าง
blind to his infamous
ต้นม้าลายมั้งนะ
colors they burn like the sun in your eye.
ใบสวย มาก น้องใบด่างน่ารัก และนี่คือปาล์มพัดจิสวยงาม เรามาถึงจุดที่ต้นลีลาวดีใบด่าง <laughs> สวยงามเหมือนกัน ต้นนี้เดาว่าน่าจะยี่โถนะ แต่ใบด่างนี่สุดจริง ต้นนี้คล้ายๆต้นจันผาแอฟริกาด่าง แต่ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมอ่ะ เราชอบฟอร์มของน้องมากๆเลยอ่ะ อันนี้ดอกพุธไหมนะ ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆก็คือใบด่าง ต้นนี้ก็ใบด่าง นี่ก็ด่าง และนี่ก็ด่าง นี่มันศูนย์รวมของไม้ด่างชัดๆเลยเนี่ย ครั้งสุดท้ายที่ได้แคมปิ้งและนอนเต็นท์คือเมื่อไหร่แล้วนะ คิดถึงวัยเด็กที่เรามักเอาเต็นท์ออกมากางนอนหน้าบ้าน รู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้นอนในนั้น เหมือนเป็น comfort zone ของเรา วันนี้ก็เลยอยากจัด mood บ้านให้เป็นแคมป์เล็กๆไปเลย
But they know nothing, they don't know I walk with my heart. So hear what I'm saying.
ครั้งสุดท้ายที่ได้ใช้เวลาร่วมกันคือเมื่อไหร่ จริงๆเราไม่ค่อยชอบอยู่ในที่ที่คนเยอะ เพราะมันทำให้เรารู้สึกอึดอัด แต่พอไม่ได้ออกมาเจอผู้คนนานๆ เรากลับคิดถึงบรรยากาศ และผู้คนรอบข้าง อยากกินหมูกระทะ แต่ข้างนอกฝนตกก็เลยเปลี่ยนแผนมากินชาบูข้างในห้องแทน มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตก็ได้ อย่างน้อยการได้มองเห็นมนุษย์คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเองไม่ได้อยู่เพียงลำพัง มื้อนี้อิ่มมาก อิ่มใจด้วยเช่นกัน ไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ ครั้งสุดท้ายที่คุณได้พักสมองจากโซเชียลมีเดียต่างๆคือเมื่อไหร่ เราใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับโลกออนไลน์ จนลืมไปว่าชีวิตออฟไลน์ก็เป็นชีวิตที่ทำให้เรามีความสุขได้ไม่น้อยเลย บางครั้งโซเชียลมีเดียก็เป็นพิษกับชีวิตเรามากพอตัว จนเราลืมใช้ชีวิตของตัวเองไป วันนี้เราแทบไม่ได้แตะโซเชียลเลย เราใช้เวลาไปกับการพักผ่อน วาดรูป ฟังเพลง ใช้เวลากับโลกจริงมากกว่าในโลกสมมุติ และมันทำให้หัวใจของเราพองโตมากๆ กลายเป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันที่มีค่ามากๆเลย ครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตจริงๆคือเมื่อไหร่ ไม่ว่าโลกที่เราเห็นมันจะวุ่นวายแค่ไหน ไม่ว่าโลกใบนั้นมันจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยยังไง อย่าลืมแบ่งพื้นที่เล็กๆให้กับความสุข และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายนะคะ
'Cause I know I meant for more. I know I meant
แล้วคุณล่ะคะ ครั้งสุดท้ายที่ได้มองฟ้าแบบไม่ต้องคิดอะไรนานแค่ไหนแล้ว ครั้งสุดท้ายที่เฝ้ามองพระอาทิตย์ตกคือเมื่อไหร่กัน ครั้งสุดท้ายที่ได้ชื่นชมแสงแดดในยามเช้า คือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่ได้นอนหลับฝันดีและพักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม คือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่ได้วาดรูปลงบนกระดาษคือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่คุณให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อน คือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่ได้แคมปิ้งและนอนเต็นท์ คือเมื่อไหร่แล้วนะ ครั้งสุดท้ายที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ครั้งสุดท้ายที่คุณได้พักสมองจากโซเชียลมีเดียต่างๆ และครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตจริงๆ คือเมื่อไหร่
It'll hurt for a moment.
ตอบคำถามเหล่านี้ด้วยตัวคุณเองนะคะ
Count to three now. This burns like a piece of a tattoo to my heart now. Numb is my mind from wrestling the whisper of my aching in the midnight. Watch.